สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภสุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจังใดกันจ้าสบายดีกันบ่มื้อนี้เราก็จะมาตอบคำถาม ใต้คลิปที่โรสแชร์ไปนะคะ ประสบการณ์ของโรสเนาะกับแฟนเก่าเด้อจ้าว่าสาเหตุเป็นหยังคือเลิกกันแชร์ไว้เป็นประสบการณ์อุทาหรณ์ให้กับพี่ๆน้องๆสายฝอที่เพิ่นกำลังคุยอยู่กับฝรั่งจะดูใจฝรั่งจั่งใดจะคุยกับฝรั่งจั่งใดจะสังเกตฝรั่งจั่งใดนะเวลาโรสแชร์คลิปไปเด้อจ้าเวลาพวกเจ้ามาเบิ่งจั่งซี้พวกเจ้าก็ฟังไปนำคิดไปนำเด้อจ้าบ่ต้องจินตนาการหลายเด้อจ้าจินตนาการ ตามที่โรสเว้านั่นแหละนะเพื่อให้พวกเจ้าเนี่ยได้คิดสักนิดว่า ก่อนที่จะตัดสินใจไปอยู่กับฝรั่งก่อนตัดสินใจที่จะคุยกับฝรั่งด้วยข้อเสนอใดๆก็แล้วแต่นะ ขอให้คิดสักนิด ขอให้ลองใจเขาสักนิดโดยจุดประสงค์ของโรสตัวเนี่ยเนาะแชร์ไว้เป็นประสบการณ์ แชร์ไว้เป็นข้อมูลให้พี่ๆน้องๆสายฝอที่ได้เข้ามาชมคลิปนะแล้วคุยกับฝรั่งได้มีข้อคิดสักนิดนึงได้ลองใจฝรั่งสักนิดนึงได้มีความมั่นใจเวลามาอยู่เราสิได้มีความสุขได้จ้ะ Happy Ending นะจ๊ะนะก่อนสิเข้าไปรับฟังจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสในเด้อจ้ามื้อนี้โรสก็สิมาตอบคำถาม ของ FC ของพี่ๆน้องๆที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบ่ว่าคลิปภาค1ภาค2ภาค3และภาค4นะเราก็สิมานั่งตอบคำถามให้พี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะที่มาถามโรสกันเข้ามาเนาะสำหรับคำถามของพี่อียูเด้อจ้ะเพิ่นบ่ได้ทำช่องเนาะ เพิ่นก็ คอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้ะเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งดีดีนะเข้ามาเบิ่งแซ่บสุคลิปเด้อแล้วเพิ่นก็สิมีคำถามมาให้ตลอดน่ารักอีหลีเนาะ ขอบคุณสำหรับคำถามเด้อจ้ะ คำถามของพี่ยูเด้อจ้ะว่า ไปเอาเงินเขามา เดี๋ยวฝรั่งมันก็ไปคอมเมนต์ ด่าผู้หญิงไทยว่าเห็นแก่เงินหน้าเงินเอาเงินเขานะตัวนี้ก็เป็นคำถามดีๆนะคะ เป็นข้อคิดที่ดี เป็นให้ข้อคิดข้อมูลที่ดีนะ สำหรับฝรั่งนะจ๊ะที่นิสัยบ่ค่อยดีนะฝรั่งสิตราหน้าว่าผู้หญิงเอเชียว่าผู้หญิงไทยสุผู้สุคนนะจ๊ะ เห็นแก่เงิน อยากได้เงินเขาจั่งซั้นจั่งซี้เพราะว่ารถได้ยินจนชินข้อยได้ยินจนชินล่ะ ที่ว่าข้อยเฮ็ด งานอยู่โรงแรมเนาะเวลาเพิ่นไปโดนผู้หญิงคนใดหลอกมาผู้หญิงบาร์คนใดหลอกมาหรือผู้หญิงต้นบักพร้าวหลอกเพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นก็สิมานั่งเล่ามานั่งระบายให้ข้อยฟังข้อยได้ยินตลอดแล้วก็สิตีหน้าว่าผู้หญิงไทยหน้าเงินผู้หญิงไทยเห็นแก่เงินหลอกเอาเงินฉันจั่งซั้นจั่งซี้นะรถก็เลยบอกว่าคันเจ้าบ่เอาเงินไปยื่นข้อเสนอให้เขา เขาจะเอาเงินเจ้าไปได้จั่งใดเขาจะมาขโมยเงินเจ้าไปได้จั่งใดถ้าเจ้าบ่เอาเงินไปยื่นให้เขา เงินก็เงินของเจ้า เวลาเจ้าจะออกผู้หญิงไป เจ้าจะเอาผู้หญิงบาร์ไป หรือผู้หญิงต้นบักพร้าวตามทางอิหยังไปก็แล้วแต่ เจ้าเนี่ย ยื่นข้อเสนอให้เขาแม่นบ่กี่พันกี่บาทแม่นบ่เออ เวลาเขาเอาเงินเจ้าไปแล้วอะเจ้าก็ว่าเขาหลอกเอาเงินเจ้าเห็นแก่หน้าเงินจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยถามแหน่ว่าผู้หญิงบ้านเจ้าอะ มีขายโตแบบนี้บ่ เพิ่นก็บอกว่ามีมีเยอะ เออ บ้านเจ้าก็ผู้หญิงเห็นแก่โตคือกัน ผู้หญิงหน้าเงินคือกัน เจ้าคือบ่ตีหน้าด่าเขา เวลาเจ้าอยากได้เมียไทยจั่งซี้เจ้าก็มาแต่งเอาเมียไทยไปแล้วเจ้าก็ไปด่าเขาว่าเขาหน้าเงินจั่งซั้นจั่งซี้ เจ้าก็ควรจะคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นนะ เออ ว่าเขาหน้าเงินหรือบ่หน้าเงินว่าเขาต้องการเงินไปเฮ็ดหยัง คนซุมื้อเนี่ยทำงานเพราะเงินข้อยเฮ็ดงานเนี่ยก็เพราะเงิน เงินเดือน9,000เนี่ยข้อยก็เฮ็ดงานเพราะเงิน บ่แม่นว่าข้อยบ่เฮ็ดงานเพราะเงิน พวกเจ้าเนี่ยเฮ็ดงาน เพราะเงินแม่นบ่แม่น พวกเจ้าเอาเงินมาเนี่ยมา holiday เนี่ย เครื่องบินเนี่ยก็ต้องการให้เจ้าซื้อตั๋ว ticket แม่นบ่ผู้ใดให้เจ้านั่งมาฟรีแหน่ สถานทูตเขาก็ให้เจ้าต่อวีซาขอวีซามาแม่นบ่ผู้ใดให้เจ้าฟรีแหน่ เออ ถ้าเจ้าสิด่าก็ด่าทั่วโลกเลยติว่าหน้าเงิน เพิ่นก็เลยคิดได้เด้อตัวเนี่ยคำว่าหน้าเงินเนาะพวกเราอะ ถ้ามีผัวฝรั่งถ้ามีแฟนฝรั่งต้องคุยกับเพิ่นต้องเว้ากับเพิ่นให้เพิ่นแยกแยะออกมาให้ดีว่าหน้าเงินเพราะอิหยัง ลูกก็คุยสวนเด้อ <laughs> ความสุขของเพิ่นเนาะ <laughs> ความสุขของอีหล่าเนาะเออ <laughs> ความสุขของเพิ่นเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็มีไมค์คนละโตเนาะแล้วทีเนี้ยเพิ่นก็คิดว่าไมค์ของเพิ่นนี่เปิดอยู่เพิ่นก็สิสวนเด้อบัดนี้ <laughs> เอาล่ะเด้อจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับแม่ลูกอ่อน เฮ็ดคลิปยามใดก็มีแต่อุปสรรคเด้อจ้ะ โอเคเนาะจ้ะ
R E.